เปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยางซิ่งมาเติมลมเท่าไหร่ดีวันนี้มีคำตอบก็มาแนะนำวิธีการเติมลมยางเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางมาแล้วไม่รู้จะเติมลมเท่าไหร่ดีพามาดูก่อนนะครับมันจะมีสเปคของ standard โรงงานอยู่ที่ตรงข้างประตูครับฝั่งคนขับเวลาเรา เติมลมยางเราก็จะอ้างอิงจากตัว standard ก่อนเลยนะครับคือสเปคอาจจะไม่ตรงอาจจะมีความใกล้เคียงหรือเปลี่ยนขนาดล้อแม็กมาเราเอาตัวเลขตรงนี้เป็นตัวอ้างอิงก่อนอย่างแจ๊สใช่ไหมครับเราดูค่าข้างหลังนะครับมันจะเป็นหน่วย พี เอส ไอ นะครับอันนี้อย่างข้างหน้าสามสิบสองหลังสามสิบเราก็จะเติมตามสเปคโรงงานไปก่อนเสร็จแล้วนะครับก็ไปลองวิ่งดูว่าเราเติมไปแล้วอ่ะ feeling ที่เราขับอ่ะเราโอเคไหมรู้สึกว่ามันนุ่มไปไหมจนย้วยหรือรู้สึกแข็งกระด้างรู้สึกสะเทือนแรงไปไหมก็มาบวกลบเพิ่มลมยาง สองถึงหก ปอนด์ได้ตามความชอบนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับยี่ห้อยางความหนาของยางแล้วก็ตัวกลุ่มยางว่าเป็น comfort กลุ่มสปอร์ตการเติมลมยางอาจจะไม่ได้เท่ากันทุกคันขึ้นอยู่กับ feeling ของคนขับคนนั่งคนใช้งานแล้วก็บวกลบเอาว่า feeling ที่เราขับชอบเบอร์ไหนแล้วก็บันทึกเอาไว้แล้วเราเราไปเติมลมหรือทางแจ้งทางศูนย์บริการหรือล้อร้านล้อร้านยางที่เราติดตั้งก็แจ้งเบอร์ประมาณนั้นได้แล้วเราค่อยไปบวกลบเอานะครับไม่มีตัวเลขตายตัวขึ้นอยู่กับปัจจัยส่วนอื่นร่วมด้วยอย่างเช่นล้อยางโช้คเราใส่แบรนด์ไหนค่ายไหนอาจจะมีการเติมลมยางสเปคไม่เท่ากันใช้สเปคมาตรฐานโรงงานเป็นตัวยืนพื้นก่อนแล้วก็มาบวกลบตามความชอบอีกทีนึงประมาณนี้ไปครับ